ความแซ่บคุณนะเหรอคะทุกคน
วันนี้เลยค่ะกับน้ำเพชรทีมงานคนใหม่จะมาประชันฝีมือการทำอาหารกันค่ะและวันนี้เลยค่ะจะทำเป็นเมนูผัดกะเพราไข่ต้มค่ะทุกคนส่วนน้องน้ำเพชรนั้น
ทำเมนูยำปลากระป๋องทอดค่ะทุกคน
ไปค่ะทุกคนไปดูตอนพวกเราทำเลยค่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะทอดกะเพราให้กรอบก่อนเลยค่ะจากนั้นนำพริกที่ตำไว้มาผัดต่อเลยปรุงด้วยผงชูรสรสดีเล็กน้อยซอสหอยใส่ลงไปตามด้วยน้ำปลาค่ะใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันสักหน่อยน้ำกะเพราเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยเสร็จแล้วค่ะทุกคนผัดกะเพราไข่ต้มเลยค่ะน่ากินหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูของน้ำเพชรต่อกัน
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเทแป้งนะคะ ลงในภาชนะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาปลานะคะ ลงไปคลุกเคล้ากับแป้งค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปทอดกันเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้ปลาสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวตักพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำยำกันต่อเลยส่วนผสมในวันนี้ก็คือ ต้นหอมซอยพริกแดงซอย หอมแดงซอยค่ะ เอาทุกอย่างใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวไปปรุงรสชาติกันเลย จากนั้นก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ ตามด้วยบีบมะนาว แล้วเราก็หยอดน้ำปลาลงไป แล้วเราก็โคเลโคเลโคเลคนส่วนผสมให้เข้ากันจ้า มาจัดจานกันต่อทุกคน จัดจานเสร็จแล้ว เดี๋ยวน้ำเพชรจะนำน้ำยำราดลงไปเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะน่ากินไหมเอ่ย
น้องๆว่าของใครอร่อยคะถ้าของพี่เลยค่ะกดหนึ่ง
ข้าวของพี่กดสองนะคะ
ไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่อร่อยค่ะ
กดหนึ่งกด
กดสอง
เดี๋ยวออกไปให้ประธานชิมดูก่อนว่าของใครจะอร่อยกว่ากัน
ประธานประธานชิมเลย
ชิมเลยค่ะของใครอร่อยกว่ากัน
ใจเย็นๆสิจ้า
โอเคเดี๋ยวเรื่องนี้ก่อนครับ อันนี้เมนูอะไรครับเลขา
กะเพราไข่ต้ม
กะเพราโคตรกรอบอ่ะ
เป็นไงบอกแล้ว
นี่ค่ะ
โอ้
ยำปลากระป๋องปลาทอด อร่อยแน่ลองชิมเลยค่ะ
อันนี้เต็มสิบให้แปด อันนี้เต็มสิบให้ไปเจ็ด
นี่สั่งไปเลยเหรอคะความแซ่บคุณนะเหรอคะทุกคน